สวัสดีครับผมกลับมาพบกับหมงจ้า channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ทางช่องก็มีเรื่องราวหลอนๆมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ไปติดตามกันเลยครับว่าจะหลอนสักขนาดไหน ไปเลยครับผม เรื่องเล่าหลอนตอน ร่องรอย เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นที่หอหญิงแห่งหนึ่ง เป็นเรื่องของนักศึกษาหญิงคนหนึ่งที่ได้เข้ามาพักที่ห้องแห่งนี้ แต่เธอคนนี้ไปมีอะไรกับแฟนจนเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา พอมารู้ตัวก็ตอนที่ท้องได้สี่เดือนกว่าเข้าไปแล้ว เธอคิดจะเอาเด็กออก เพราะเสียดายอนาคตของตัวเองเพราะยังเรียนอยู่ แต่ก็ไม่มีเงินและแฟนของเธอก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรอีกต่างหาก ดังนั้นเธอก็เลยคิดจะเอาเด็กออกด้วยตนเอง อันที่จริง เธอก็มีเพื่อนร่วมห้องอยู่อีกคนหนึ่ง แต่เพื่อนก็ไม่รู้ว่าเธอตั้งท้อง เพราะท้องยังไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อเพื่อนไม่อยู่ห้อง เธอจึงอาศัยโอกาสนี้ทำแท้งตนเอง โดยที่ก็ไม่รู้วิธีการทำจึงเกิดผลร้ายเกิดขึ้น เมื่อเธอเกิดตกเลือดจนเสียชีวิตภายในห้องนั่นเอง เมื่อเพื่อนกลับมาก็เจอร่างอันไร้วิญญาณ รวมทั้งคราบเลือดที่กระจัดกระจายตามพื้นและผนังห้องก็มี หลังจากที่จัดการเรื่องงานศพและทำความสะอาดห้องเสร็จแล้ว เพื่อนร่วมห้องของเธอก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น ต่อมาแม่บ้านที่ได้เข้ามาทำความสะอาดห้องก็ได้พบเจอกับรอยคราบเลือดสีจางๆ ติดอยู่ตามผนังห้องสีขาว ก็เลยให้ช่างมาทาสีขาวทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แต่พอวันรุ่งขึ้นก็ได้เข้าไปทำความสะอาดอีกครั้ง กลับปรากฏว่าร่องรอยของเลือดนั้นก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิม ไม่ว่าทางแม่บ้านจะทำการขัดถูอย่างไร หรือแม้แต่ทาสีใหม่ รอยเลือดนี้ก็ยังไม่หายไป จนสุดท้ายทางหอพักจึงต้องนำเอาสีชมพูมาทาจนทั่วห้อง เพื่อไม่ให้เห็นร่องรอยของเลือดนั้น ห้องจึงกลายเป็นห้องสีชมพูมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันห้องสีชมพูนั้นก็ถูกใช้เป็นห้องเก็บของที่ปิดตาย แต่ก็เคยมีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดห้องนี้อีกครั้ง แต่ผลปรากฏว่าแม่บ้านคนนั้นไม่สามารถที่จะออกจากห้องนั้นได้ เพราะว่าห้องเกิดล็อกเอง เป็นที่น่าแปลกประหลาดใจยิ่งนัก ทั้งๆที่ตัวล็อกก็อยู่ข้างในแท้ๆ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ วิจารณญาณควรมีไปควบคู่กับการรับฟังและรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ